It's not too late. It's not too late. I need you. It's not too late. It's not too late. I need you.
สวัสดีค่ะ อยู่กับยินในช่อง YinFinFood ค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้นะคะ เราจะมากินเที่ยวไปกับยินที่เมืองพัทยากัน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หน้า Frost Magical Ice of Siam หรือว่าเมืองหิมะพัทยาค่ะ เดี๋ยวเรา ไปกันเลยค่ะข้างในนะคะ ไปซื้อตั๋วกันก่อน ตอนนี้ก็คือแบบพายุเข้าอะทุกคน เรามากับสายฝนนะคะ เด็กสอง
วัดสูงกันโลก เป้า
ที่กินแต่
พี่งานโลก พี่งานสูงเท่าไหร่
110ภูเขาตุ ภูเขาลูนะ
นี่เราได้บัตรมาแล้วค่ะ ผู้ใหญ่นะคะ ถ้าเป็นคนไทยนะ350 บาท เด็ก สูงต่ำกว่า130ก็จะ250 บาทค่ะ ต่างชาติก็จะมี500-600เนาะ นี่เลย อันนี้บัตรก็สามารถเอาไปแลกเสื้อโค้ทแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะกลับเข้ามาเลยค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวรบกวนคุณลูกค้านะคะช่วยลงชื่อเบอร์โทรระบุจำนวนที่เข้านะคะ
ได้ครับ เป็นไงสวยพี่ผิง นี่ไงลูก
ตรงนี้ไม่ใช่หิมะ
Fort Magical Ice of สยามพัทยาลูกฮะ
โฟมแล้วใครทำทำไมสวยจังโฟมใครทำอ่ะ
สวยไหมดูรูปช้างสิลูก
อันนี้โฟมใช่ไหม
ที่นี่นะครับ จะเปิดตั้งแต่9โมงเช้าถึง1ทุ่มนะครับผม นี่มาเที่ยวกันได้เลยนะครับ
สองทุ่มไม่ใช่หรอว่าปิด2 ทุ่ม
1ทุ่มแล้วเขาพอเห็นป้าย
2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 2 ทุ่ม
คนละ90 บาทนะคะ ที่ป้ายฟ้าสูงๆนู้นนะคะ คุณฟ้าคือเมืองน้ำแข็งเมืองหิมะ
ค่ะ
ที่อาคารนี้ได้เลยนะคะ
ครับสวัสดี
มีร่มนะคะอยู่กลางได้นะคะ
ครับ ป่ะลุย
โอ้นะอันนะ ว้าว
ไปไหนก่อนดีลูก
นี่คืออาณาจักร Frost Medical Eye of สยามพัทยา
มา
เข้ามานะคะ บรรยากาศก็จะเป็นอึมครึมแบบนี้เพราะว่าฝนมันตก
ขับรถจากอุดรมา10 ชั่วโมงนะครับเพื่อมาเที่ยวที่นี่นะครับ
ที่นี่คือเราเคยมาครั้งหนึ่งแล้วแล้วถึงอันติดใจค่ะจะมาอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็จะเป็นรูปปั้นแบบโทนสีขาวหมดเลยค่ะทุกคนค่ะ จะเป็นแบบพวกสิงห์พวก อะไรเนี่ย <laughs>
เนี่ยก็นี่แหละสวยหมดเลยดูต้นไม้ต้นนี้ดิสวยมาก ทุกอย่างเป็นสีขาวหมด
นู่นลูก ตรงนู้นไม่ใช่เหรอเขาบอกว่ามี
ทางไหน อ๋อเดี๋ยวพาไปเล่นลูกเล่นทุกที่เลยลูกวันนี้อยากเล่นเล่นได้หมดเลย
อันนี้มันเข้าได้เข้าอันเดียวกันเหรอ
นี่ไงเห็นไหมป้ายเมืองหิมะเห็นไหมเมืองหิมะเมืองน้ำแข็งตรงไปเดี๋ยวเราเข้าตรงนู้นลูก เดี๋ยวนี้พ่อจะให้เล่นทุกอย่างเลยลูกนะเอาให้เต็มที่เลยลูก อยู่ยาวๆลูกวันนี้ นี่ได้ยินเสียงไหม
สวยเนี่ย
นี่ไงตรงนั้นเอ็นทานอยู่ในนั้นนะลูกฮะ
เดี๋ยวดูก่อน
ไม่รู้เหมือนกันป่ะ
ถึงกัน
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะลูกข้างใน
หญ้าขาวเปียกหมดเลย
ร้องที่อันนี้
เปียกไหมลูก
ไม่ใช่เสียงหนู
เดี๋ยวค่อยออกมาแล้วกัน
อุ้ยอยากเล่นนะอยากเล่นนะอยากเล่น
เดี๋ยวค่อยมา
บอกเลยลื่นแน่นอน
มาใหม่เชิญด้านนี้ก่อนนะคะค่าเช่ารองเท้าเพิ่มนะคะ ของนะคะ ค่าเช่ารองเท้ามาคนละ90 บาทนะคะ มาทั้งหมดสี่ท่านรับเป็นเซตปั้นหิมะไหม 199 ตามโปรโม
พ่อ พ่อพ่อนี่ไงที่ผิงอยากได้
ได้
ชั่น
อันนี้แหละ
ลูก
นี้เลยค่ะ เซต199ได้ถุงมือหนึ่งชุดปั้นหนึ่งชิ้นเลยค่ะ
หยิบซื้อนี่ให้ลูกด้วยเอาสีอะไรพิงอันสีชมพู
เซตค่ะสีชมพู รับกี่เซตดีคะ
เอาฟ้าไหมลูก
เดียวค่ะ
รับเซตเดียว
เหลือสีเลย
ซื้อแล้วกลับบ้านได้ผู้ใหญ่รับถุงมือเพิ่มไหมถุงมือให้น้องไหมคนละ 60 บาท
ค่ะ
ซื้อแล้วกลับบ้านได้
เอาเป่า ไปเอาเสื้อ แค่แดงเราเปลี่ยนรองเท้าเรียบร้อยแล้วค่ะนี่เลยวิสีชมพูน่ารักมากผมไม่ได้สีแดง เต็งเต็งเต็ง อะไรเนี่ย
มันหลวมมาก
รองเท้า
ไม่ได้ใส่ไซส์นี้ด้วย
เป็นไร
ไปดีพิมพ์กันลูก ไปเอาเสื้อก่อนนะลูกนะเอาเสื้อก่อนครับลูก รับเสื้อหน้าครับในเรื่อง
อันนี้หนู มี
ครับลุย ครับ เดี๋ยวเรามาปรับอุณหภูมิกันก่อนนะครับปรับอุณหภูมิก่อนลูก <laughs> หญิงเลยดูดิ
หนาว
ฮะ ได้ดูพ่อใส่ขาสั้นมาด้วยดูดิเห็นไหม พ่อใส่ขาสั้นมา
ทะลุขาไป
<laughs> สวยแน่เลยพ่อ แม่ล่ะ
ตอนนี้เราอยู่ใน ห้องปรับอุณหภูมิอ้าวแป๊บเดียวเองเหรอ
ลุยเลย โอ้โหเล่นอะไรก่อนดีโลก อ่ะปาไปไหนก่อนโลก ผิงอาน เอ้า อ๋อนี่โต๊ะกินข้าวเหรอลูกเหรอนั่งได้ไหมลูก
หายใจไม่ออก
อ่ะเปานั่งได้ไหมลูกไหนลองนั่งสิ
เย็นมาก
เย็นไหม
ไม่หนาวอ่ะเย็น
ฮะ <laughs> ไอ้ดูแม่ดูแม่ไปไหนลูก นี่เป้าตรงนี้มีสไลเดอร์ลูก มาเล่นสไลเดอร์ไหมฮะ
ก็น่าไม่ใส่ถุงมือด้วยเหรอ
พอถ่ายคลิปไปพ่อเลยไม่ใส่ถุงมือ เปาขึ้นไปลูกแล้วสไลด์มาลูกแล้ว เดี๋ยวตอนนี้อังเปากับผิงกันกำลังเล่นสไลเดอร์กันอยู่นะครับ
มารอบนี้คือนั่งเองได้แล้ว
เอาแล้วเลือกช่องอารมณ์เลยลูก ลงมาเลย
คนละช่องคนละช่อง
เลย <laughs> อีกอันลูกลงมาเลยลูกนั่นล่ะโอ้โห เอ้า แสบขา เต็มจูดด้วย
อ่ะยืนถ่ายรูปตัว
เป็นไงลูกสนุกไหมเจ็บก้นไหม
อันได้จ้ะ
จะลองจับดูอ่ะ
เย็นตุอ่ะจับสิจับเยอะดูดิ เย็นไหม <laughs> เย็นไหม พี่กัน
ระวัง
ระวังเลื่อนลูกต้องระวังลูกมันเลื่อนลูกน้ำเป็นน้ำแข็งลูก
อุ้ยหนาว
หนาวไหม
อุ้ยหนาว
ไปห้องนี้ก่อนไหม ไปห้องนี้ก่อนเลยลูกไป นี่ลูกอุโมงค์เอสกิโมครับลูก อ่างเปาเข้าไปในอุโมงค์เอสกิโมลูกเร็ว ไหนเข้าได้ไหม
นี่
อุ้ยห้องนี้หนาวมาก
ที่ใส่ ซื้อให้แล้ว
ไหนเป็นไงบ้าง
มันอุ่น
อ่างเปา ข้างในเป็นไงบ้าง
มันอุ่นเหรอครับ
อุ่นๆเหรอ
อันนั้นมา
ข้างนอกหนาวมากลูก ไหนน้องน้องเล่นอะไร พี่งานคีบไม่ได้เหรอหาวิธีคีบสิลูก ไหนได้ไหมนี่ไงได้แล้วได้แล้ว
นั่นไงที่มันเป่าลงมาใหม่ๆนั่นน่ะนั่นน่ะ
ฮะ
ให้พี่เปาเอามานี่
นี่ข้างบนผิงอัน
นี่
อุ้ย ตัวจริงเหรอ
หิมะจริง
เออใช่ใช่
พี่มด
โอ้ยมือเย็นมากลืมใส่ถุงมือ
เอ้ยพี่เขารอแล้วลูกอังเปาลากห่วงยางไปเลยลูก ไปเลยอุ้ย <laughs> พี่กันล้ม
ไปได้เองเลยรอบนี้
ลากไปเลยลูกคนละอันครับคนละอันครับลูก โตแล้วลากเองลูกดูพี่เปาเขาสิไหม ไปสองคนเลยลูก มา วางก่อนลูก โอเค ไปได้ไหมลูก ฮะ ไหวเปล่า เดี๋ยวดูโอเค มาเลยลูก พ่อพร้อมแล้ว มาเลย ว้าว <laughs> เดี๋ยวดูน้องดูน้อง
ไปอีกไปอีก
พิงอ่ะปาไปอีกรอบลูกเอารอบเดียวเหรอ เดี๋ยวดูน้องดูน้องดูน้อง ฮะ ได้หิมะมาเหรอ มาเลยพิงอัน
เมื่อกี้พ่อถุงมือจับปาก
เอาเหรอเย็นไหม
เอาอีกไหม
ไม่เอาเหรอลูก เวียนหัว พิงอันรอบเดียวเหรอลูกฮะ ไม่เอาอีกเหรอลูกสนุกดีนะ ลื่นเหรอนี่ตรงนี้ได้ไหมลูกเนี่ย
พ่อไหนบอกไม่เข้าไง
ตรงนี้หนีบได้ไหมหนีบได้ไหมลูกหนีบหนีบได้ไหม เนี่ยหนีบได้เห็นไหมลูกเห็นไหม
พ่อไหนบอกพ่อไม่เข้า
เอาเข้ามาด้วยมาถ่ายรูปด้วยกัน นี่ไปดูพี่อังเปาอยู่บ้านเอสกิโมลูก ไหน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 
แม่ก็หิมะแม่ก็หิมะ
ไหนผิง
แม่แม่คะ
ไหนเป็นงานคีบสลูก
แม่ แม่พ่อหิมะ
โอ้โห เอาก้อนใหญ่ๆลูกก้อนใหญ่ๆก้อนใหญ่ๆก้อนใหญ่ๆ ไหน ขอก้อนใหญ่ๆลูก เอาใหญ่ๆเลยเอ้า <laughs> เอาอีกเอาอีกเอาอีกลูกเอาอีกเอาอีก นานเอากลมๆลูกกลมๆลูกกลมๆ โยนเลยโยนเลยโยนเลย นี่ <laughs> ไปไหนต่อลูก นี่แม่กับพี่บาถ่ายรูปอยู่ครับ อ่ะเป็นก้อนกลมๆลูก พี่เปาเห็นไหมลูกนี่ไง พี่อาร์ตทำมือพี่เปาด้วยลูกหลายๆก้อนลูกหลายๆก้อนเอาหลายๆก้อน
อย่าเพิ่งปานะทุกคน
เอาหลายๆก้อนลูกเออนั่นแหละนั่นแหละเอาเยอะๆเยอะๆเลยเยอะๆเลย เยอะๆเยอะๆเยอะๆเออ สนุกไหมลูก โอ้โหได้เยอะเลยอ่ะ มีอันแล้วจะปาได้ยังอ่ะลูก หรือเอาเยอะๆก่อนเหรอ มา
เอาเย็นนะมายิ้มให้แม่หน่อย
<laughs> เอาแตกกันลูกเอาไปเอาไปเอาไป
เอาไปลองโปรยดูโปรย
ครบสามลูกแล้วโยนได้
โปรยหิมะโปรย
โยนตรงไหนพิงอันโยนตรงไหนลูก โยนสิเอาไกลๆเลยอย่างนี้เลยเหรอ
จะโยนไปนู่น
เอา
ไม่ออกอ่ะ
โยนไปไหนพิง มาครับเดี๋ยวคุณแม่ขอสนุกด้วยเอาป้าถ่ายคลิปแม่เลยลูกมาพ่อจะถ่ายแม่เหมือนกันดูซิแม่จะลงมาขนาดไหน แม่จะลงมาแล้วนะลูกพิงอันอังเปามาดูแม่ลูกแล้ว ลงมาเลยลงมาเลย ลงมา มาแล้วเป้า <laughs>
แรงจังเลยแม่
กินอ้วนไงกิน อ้วนก็ลงมาแรงนี่แหละ มีงานเย็นไหมลูก ไปเรามาแลกเครื่องดื่มไหม
แค่
นะกินเครื่องดื่มไหมลูกครับ
เย็น
ก็จะเอาก้อนแข็งไปซ่อน
เอาน้ำแข็งไปซ่อน
แล้วพอใหม่คิดดูจะดูว่ามันยังอยู่ไหม้
โอ ได้ไปแลกเครื่องดื่มมาลูกไป มีอะไรบ้างเนาะเครื่องดื่มวันนี้ อาน้ำอะไรบ้างลูก
อุ้ยมีบูฮาวายกับ
น้ำโค้กครับ
โค้ก
เอาโค้ก
เอาโค้กค่ะ
โค้กพี่แก้วครับ
มีสี่ใบเอาบูสองโค้กสอง
ยิบหลอดได้เลยนะครับ
ฟ้าสอง
หยิบหลอดหยิบหลอด
นี่เราได้โค้กสองกับบูฮาวายสองนะครับ
ฉันอ่ะ
น่ากินไปลูกนี่แก้วหิมะแก้วหิมะ
อุ้ย
เอาไปเลยคนละแก้วลูกคนละแก้วลูก
ชนแก้วกันนะ
คนละแก้วเลยครับ
เต้าหู้
ลูกค้าทานเสร็จแล้วลูกค้าตักแก้วพริกทางด้านนู้นนะครับ
ครับผม
มือติด
ฮะ
แม่จะจับได้ไหมแม่ไม่มีถุงมือ โอ้ย
ถือไปด้วยเย็น
แกะไงลื่นอ่ะ
แกะกันนะลูกเอาเลย มาลูก
ลืมเอาหลอดมาขอหลอดเลยนะแม่
โอ้ย
พี่
<laughs>
จับไม่ได
พอเปิดหลอดแล้วก็ไป
้ป้อนหน่อย ป้อนหน่อยไม่มีถุงมือ
เย็นมากลูกพ่อเย็นมือมากตอนนี้
ไม่มีถุงมือ
เป็นไงเป็นไงบ้างเย็นไหม พี่ไปดูพี่เปาพี่เปาพี่เปา เป็นไงบ้างลูก
เย็น
<laughs>
มาเพียงชนแก้วกันหน่อยเร็ว
ดูน้องเสือดีกว่า ไหน ชนดีๆลูก
อันนิ้ว
แล้วทีนี้กินเสร็จแล้วก็จะเขาให้ไปปลาอยู่ตรง
เอาแก้วไปปาลูกที่เดิม
จะเป็นมันหวานไหม
จำได้ใช่ไหมปลาตรงไหนแก้วอ่ะ บอกกินโค้กพ่อเดี๋ยวลูกนี่พ่อไม่ค่อยพ่อหนาวกินให้พ่อเดี๋ยวลูกกินโค้กหน่อย กินโค้กไหมกินโค้กพ่อเดี๋ยวลูก นั่นละนั่นละกินเลยลูกอร่อยกินเลย
อุ้ยจุกแล้วอ่ะเรียนด้วยเย็นมือด้วย
จุกแล้วเหรอ ฮะ
เย็นมือด้วย
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
เอาแก้วปลาตัวไหนลูกไหนปลาสิ ไหนไหนไหนปลาแรงๆปลาแรงๆโอ้โห แตกเลย
อุ้ยปวดมือ
ฮะ <laughs>
อ่ะ
ครับลูก ไปเล่นเลยลูกเดี๋ยวพ่อดูแม่กับน้องก่อน เอาแก้ไปปลาในหิน
ดูไม่ได้
อุ้ย
กินเสร็จแล้วเราทำอะไรคะ
บ้า
เขาให้เอาแก้วไปปา <laughs> ไปตรงนู้นเลย ทำลายแก้วน้ำแข็ง
มาแล้วนะ
โอเค โอ้ย <laughs> เอาอีกเอาอีกเอาอีก
อันนี้ยังไม่หมด
ไม่เป็นไรค่ะ กิน
ยังไม่หมดเอาไปมาเลยเหรอ
กินกินกิน อันเราก็กินสิ อ่ะรีบกินให้หมดแล้วก็ไปปาให้มันแตกไปเลย แรงๆเลยนะ
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
ฮะ ตึ้งโอ้โห กระเด็นเล
แม่อยากถอดถุงมือมันเย็นมือจากด้านนอก
ย ไม่ใช่ใส่ถุงมือยิ่งอุ่นถ้าถอดแล้วยิ่งแข็งแม่ในมือเนี่ย อันนี้คืออะไร ว้าว เย็นหน้าหมดแล้วอ่ะ
ขอด้วยขอข้าวด้วยแหละกระโดดโดนน้ำก่อนนะ
<laughs> ต้องมุดอย่างนี้เลยเหรอ อันระวัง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  ใช่ระวังมันล้มเอ้ย
เย็นมือ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เย็นมือไม่ไหวแล้วอยากออกไปด้านนอก
ไปพักก่อนไปพักก่อน เคาะไม่ได้มันจะแตก ทำอะไรคะ <laughs> เป็นอะไรคะคุณเป็นอะไร วันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้จะพายุเข้านิดนึง แล้วเด็กๆบางโรงเรียนก็เปิดเทอมกันแล้ว โอ้ยอันนี้เป็นปราสาท เฮ้ย มีเขาวงกตด้วยค่ะ เด็กๆไปไหนละอุ้ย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 
อะไรคะ
เป็นเขาวงกต <laughs> นี่ทางออกทาง
หนาวมืออยากออกไปด้านนอก
นี่ทางออกทางไหนอ่ะโอ้ยนี่ไง
อยากออกไปด้านนอกแล้วหนาวด้วย
อันนี้คือพระราชา นั่งรถ กวาง
ไม่ซันต้า
เหรอ เออ ใช่ใช่ใช่
ทำไม่รู้เลย
โอ้เย็นหน้าหมดแล้วอ่ะ แสบหน้าแล้วอะ
อยากออกไปด้านนอกพอออกไปหน่อย อุ้ย เนี่ย ดูนี่
พญานาค เด็กๆไม่ไหวแล้วนะคะนี่เย็นมาก ทางออกคือทางไหน
อยากออกแล้วไม่ไหว
ไปเดินทางนู้นทางนู้นออกทางนี้ โซนนั้นคืออะไร ออกทางนี้ อ๋อ พี่บอยจะไปเล่นหิมะอีก
อยากออกไปด้านนอก
โอเค โอเคปิดคลิปก่อนค่ะ ตอนนี้หนูไม่ไหวแล้วนะคะ หนูขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบายจ้า พี่อันบ๊ายบายกันบ๊ายบายกัน <laughs> ไม่ไหว อ๋อเด็กไม่ไหว ตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับ ขอลาไปแล้ว ปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย <laughs>